ก่อนใช้สื่อดิจิทัลอยากให้ระวังนิด เพราะว่ามีกฎหมายที่หลายคนอาจทำผิด พาไปดูตัวอย่างพรบคอมพิวเตอร์จะได้ระวังกันหรือแจ้งเตือนเมื่อพบเจอ เช่นฝากร้านซ้ำๆฝากร้านมากๆ แต่ว่าเจ้าของนั้นไม่อนุญาตทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือความรำคาญให้แก่เจ้าของหรือผู้ที่ผ่านเข้ามา การโพสต์ด่าผู้อื่นด้วยข้อความที่เป็นเท็จ หรือนำไปตัดต่อสร้างความเสียหายแบบเบ็ดเสร็จ ส่งข้อมูลที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนโพสต์สิ่งอนาจารก็มีความผิดแน่นอน การโพสต์ภาพบุคคลอื่นเช่นเด็กหรือเยาวชนต้องปิดบังใบหน้าบุคคลอื่นทุกๆ คนยกเว้นว่าเป็นการเชิดชูหรือชื่นชม หรือเป็นการให้เกียรติต้องทำอย่างเหมาะสม การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตต้องระวังให้ดีไม่งั้นมีความผิด ต้องไม่ทำให้ผู้เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต ถูกดูหมิ่นเกียรติชังไม่งั้นมีความผิด หากเราไปกดไลค์กดแชร์โพสต์ที่กระทำความผิด เราก็จะมีความผิดไปด้วยเลยนะสิ ดังนั้นต้องศึกษาเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะเผลอตัวไปกระทำความผิด นอกจากนี้ยังมีเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์นำข้อความเพลงวิดีโอที่ผู้อื่นเป็นคนคิด มาดัดแปลงโพสต์ซ้ำก็นับว่ามีความผิด เพราะฉะนั้นต้องศึกษาให้ดีกันสักนิด ซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากโครงการดีๆจากสดชมีกิจกรรมดีๆสองอย่างที่น่ามองหนึ่งจัดศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตสาธารณะ หรือศูนย์ดิจิทัลชุมชนนั่นเองครับ กิจกรรมที่สองอันนี้ช่างสำคัญคือพัฒนาศูนย์ดิจิทัลให้ประชาชนศึกษากันให้ความรู้การใช้สื่อดิจิทัลอย่างเต็มที่ หรือที่เราเรียกว่า Digital Literacy มีกฎหมายอีกมากมายที่ทุกคนนั้นควรมองเกี่ยวกับสื่อดิจิทัลที่สดชอยากให้ตรอง อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลให้ดี พอและนี่คือโครงการดีๆจากสดช.